สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ครัวสร้างสรรค์ครับ วันนี้ผมมีเมนูเด็ดระดับโลกที่ทำง่ายแค่กระทะเดียวมาฝาก นั่นก็คือ ชาคูชาสไตล์ตะวันออกกลางรสเผ็ดนั่นเองครับ รับรองเลยว่าอร่อยฟินจนต้องเซฟต้องแชร์แน่นอน เริ่มจากตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันมะกอก ผัดหอมใหญ่สับจนหอม ตามด้วยกระเทียมสับและพริกหวานสีสวย ผัดจนนิ่มกำลังดีเลยนะครับ กลิ่นเริ่มมาแล้ว จากนั้นใส่เครื่องเทศครับ ยี่หร่า ปาปริก้า พริกป่น หอมฉุยไปทั่วครัวเลยครับ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศบดกระป๋องกับมะเขือเทศเชอรี่ ปรุงรสด้วยน้ำตาล เกลือ พริกไทยครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ให้ซอสข้นๆ เลยนะครับ กลิ่นนี้มันเย้ายวนจริงๆ ครับ พอซอสได้ที่แล้วก็ทำหลุมครับ แล้วตอกไข่ไก่สดๆ ลงไปเลย ปิดฝาครับ รอจนไข่ขาวสุก ไข่แดงเยิ้มๆ โอ้โห สีสันน่ากินสุดๆ ไปเลยครับ โรยหน้าด้วยผักชีฝรั่งสับสดๆ แล้วตักเสิร์ฟพร้อมขนมปังปิ้งกรอบๆ เลยครับ จิ้มไข่แดงเยิ้มๆ กับซอสมะเขือเทศเข้มข้น หือ รสชาติกลมกล่อม เผ็ดนิดๆ หอมเครื่องเทศสุดๆ เข้ากันอย่างลงตัวครับ เป็นมื้อเช้าที่หรูหราแต่ทำง่ายมากๆ เลยนะครับ เคล็ดลับเด็ดที่ผมอยากบอกคือ เลือกใช้มะเขือเทศกระป๋องคุณภาพดี และเพิ่มน้ำตาลปลายช้อนชาตอนเคี่ยวซอสครับ จะช่วยให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นเยอะเลย ใครที่ชอบเมนูแปลกใหม่ อร่อย ทำง่าย ห้ามพลาดเลยนะครับ ลองทำตามกันดู แล้วมาบอกกันด้วยนะครับว่าอร่อยแค่ไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามครัวสร้างสรรค์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ